ค่ะ บ้านฮอบบิท อยู่ในเมือง สุดยอด หน้า high คือช่วงไหนคะเต็ม
ตอนนี้แหละค่ะ
ตอนนี้คือหน้า high
ตุลาถึงมกรา
ตุลาคือ high แล้วเหรอ
ใช่ค่ะโหปลาเยอะมากเลย
คนที่มาหลายแบบนะ คนไทยต่างชาติมาหมดเนอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยนะคะ
อ๋อ คนไทยดูตามเน็ตมานะ
ใช่ค่ะ แต่ว่า
ได้แล้วบ้านฮอบบิทค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้นะคะ บ้านฮอบบิท นึกว่าที่เมื่อวานนี้เด็ดแล้วมาที่วันนี้อีกช็อกค่ะ อยู่ในป่าค่ะ
เพราะว่าแมวอ่ะพี่แอนอ่ะคน
ซื้ อ ทั้งหมู่บ้านมีแค่เรา แค่นี้ค่ะสอง Own the place, we own the place. คุณแอนเจ้าของนะคะ คุณแอนค่ะ บรรยากาศ บ้านฮอบบิทค่ะ เราจะไปดูบ้านฮอบบิทกันนะคะ น้ำใสจัดอะ แต่ไม่กล้าเล่นว่ะกลัวจม อยู่ในเมืองเลยเฮ้ยบ้านฮอบบิทจะร้องไห้ ขับรถมาครึ่งชั่วโมงอยู่นะ บ้านฮอบบิทอย่างเงี้ยเนี่ย เฮ้ยบ้านฮอบบิท หาว่ะฮอบบิทจัดเลยของจริงฮอบบิทจริง บ้านฮอบบิท นี่นะคะเดี๋ยวถ่ายโอ้บ้าน Puradise
เดี๋ยวรอน้องๆทำเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายรูปก็ได้ได้ค่ะตอนนี้ลงน้ำก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ ตามสบาย เย็นๆขอบคุณค่ะ
ขอ welcome drink ค่ะคุณแพร
Welcome drink
อันนี้จะเป็นน้อง partner ของเราชื่อน้องฝนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวใหญ่นิดนึงโอ้ย
Welcome drink
น้องจะดูแล
ได้
ลูกค้า
สาธิต welcome drink